ครับ ก็เริ่มจากแอปก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้คุณลูกค้าใช้แอป Tuya Smart เนาะแทนของแอป Petwant นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้ามาหน้านี้เลยนะครับ เลือก Security and Sensor นะครับ แล้วก็ Smart Camera นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมด เอ พี Mode นะครับ แล้วก็ Make sure เนาะ กด next ไปเรื่อยนะฮะ สังเกตว่าไฟที่หน้าตัวเครื่อง Petwant เอฟ สาม จะกระพริบช้าๆอยู่นะครับ ตอนนี้เขียวๆช้าๆเนาะ เลือกวง Wi-Fi นะครับ เป็นสอง อ่า สองจุดสี่ จี เนาะ ห้ามเลือก ห้าจี นะครับ อ่า คราวนี้ผมก็เลือกวง Wi-Fi นะครับ อ่า คราวนี้ก็ next ไปเรื่อยนะครับ เลือก Smart Life อะไรก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ Smart Life เอฟ ยี่สิบแปด อี อย่างของผมนะครับ แต่ขึ้นต้นด้วย Smart Life เนาะ มันคือตัวเครื่อง Petwant ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สาม นะฮะ อ่า คราวนี้ก็ next กลับไปนะครับ กลับเข้า อ่า แอป Tuya นะครับ ช่างมันครับ ขึ้น Mobile Phone อะไรเนี่ยฮะ ก็คือถ้ามีเลขเปอร์เซ็นต์ข้างล่างเนี่ย ก็คือทำงานปกตินะครับ คราวนี้มันก็จะพยายามหาเชื่อมต่อกับตัว cloud นะครับ ประโยชน์ของมันการเชื่อมต่อตัว cloud สำเร็จคืออะไรนะฮะ ก็คือว่าต่อไปเนี่ยลูกค้าสามารถ control นะครับ โดยไม่ใช่ตัวมือถือเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในวง Wi-Fi เนาะ control จากที่ทำงานได้นะครับ อ่า คราวนี้นะฮะสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าตัว อ่า Pet Feeder นะครับ อันนี้ผมก็นั่งอยู่นะฮะ ถ่ายคลิปอยู่เนาะ อ่า ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เห็นนะฮะ จะเป็นแบบ Fish Eye นะครับ อ่า เป็นมุมกว้างหน่อยนะครับ เห็นน้องสบายนะครับ อ่า นะฮะ อ่า นี้ผมก็จะมาปรับให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่า แล้วก็มาดูก่อนนะฮะ อ่า ก็จะเริ่มปรับตั้งแต่นะฮะ Basic Function Setting นะครับ อ่า ก็จะมีพวก เอ๊ะ Flip Screen หรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้คุยกับน้องได้แบบไหน จะเป็นคุยทางเดียวนะครับ หรือคุยพร้อมๆกันกับได้ยินเสียงน้องได้นะครับ ก็คือ two way เนาะ นะฮะ อ่า ไปดูกันนะฮะ แล้วก็เป็น ไอ อาร์ อันนี้ก็เป็นโหมดนะครับ ถ่ายในความมืดนะครับ ก็จะให้เป็น auto หรือเปิดตลอดนะฮะ อันนี้ Alarm Detection นะครับ ก็คือว่าจับความเคลื่อนไหวนะครับ อ่า นะฮะ ก็มีความเคลื่อนไหวน้องวิ่งผ่านก็จะมี alarm อันนี้เปิดปิดก็ได้นะครับ ไม่แล้วแต่นะครับ ส่วนอันนี้คือ device sharing ก็คือถ้ามีเพื่อนๆมีอีก อ่า ลูกลูกค้ามีอีกเครื่องนึงนะครับ ก็แชร์พวก setting อะไรให้ให้อีกเครื่องได้นะครับ ซึ่ง register ไว้แล้วเนาะ นะฮะ คราวนี้เมื่อสด อ่า ส่วนโหมดการให้อาหารนะครับ ก็สามารถให้ได้ถึง ยี่สิบ ระดับนะครับ ระดับหนึ่งก็ประมาณกรัมนะครับ หรือหนึ่ง อ่า สิบสอง มิลลิลิตรนะฮะ อ่า บันทึกเสียงได้นะครับ นะฮะ อยาก แล้วก็อยาก ถ้าอยากรู้ว่าเสียงที่บันทึกเป็นไงก็กด Feed Record นะครับ อ่า อ่านะครับ อันนี้คือโหมดให้แบบ manual นะครับ คราวนี้นะครับไปดูการแบบ schedule มากนะครับ เราก็ตั้งเวลาไปนะครับอ่าตอนนี้ของผมมัน สิบเก้าสองห้า นะ ผมก็ลองตั้งเล่น สิบเก้าสามสิบ นะฮะตั้งเลือก portion นะครับ เอาเท่าไหร่อ่ะสักห้าพอแล้วกันเนาะน้องกินไม่จุ นะครับ อ่าคราวนี้ก็อ่าลองเล่นอีกสักอ่า แต่ลองเล่นอีกนะฮะอ่าคราวนี้นะฮะ เผื่อน้องอ่าหิวรอบดึกนะครับ ผมก็เลยลองตั้งอีกครั้งเนาะจริงๆมันตั้งได้ประมาณ แปด ครั้งนะครับอ่าแปดมื้อเนาะ นะฮะ คือแตกต่างกันได้ สามสิบ วินะครับต่อครั้งแต่ว่าก็ไม่มีคงใครต่อกันเนาะคราวนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าต่อสำเร็จไหมนะครับ ก็เข้าไปดู schedule อีกทีนะครับอ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยครับอันนี้